สวัสดีค่ะ พี่น้องปองกกและพี่น้องปองปาย มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องโมบิล Channel อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ มื้อนี้โมบิลพาไปดูไหลเรือไฟโบราณเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อยู่จังหวัดนครพนมเนาะค่ะพี่น้อง มันค่ะจะไหลตามปีเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งเรือจะทำมาจากกาบกล้วยเนาะค่ะ จะมีดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะ แล้วเราสินำไปวางตามจุดต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นจัดเตรียมให้แต่ละปีแต่ละปีเนาะค่ะ ปีนักษัตรของเจ้าของเนาะค่ะ แล้วก็ เอ่อ ขอขมาเนาะค่ะ แม่น้ำคงคาขอขมาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง วันออกพรรษาเนาะค่ะ เอ่อ อันนี้คือบรรยากาศเนาะค่ะ ที่โมบิลถ่ายมาให้ชมให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชม เอ่อ เรือกาบกล้วยกันเลยจ้า กระทงเนาะค่ะ กระทงที่ทำจากเศษวัสดุเนาะค่ะพี่น้อง ที่เป็นธรรมชาติเนาะค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็เพิ่นก็สิเอาไปลอยเนาะค่ะ ในแม่น้ำโขงให้เราเนาะค่ะ